สวัสดีค่ะนี้มาพบกับฉันของแก๊งสองพี่น้องเอกอีกแล้ว เย่เลยมาพบกับบอลนะคะ วันนี้ค่ะของสกุชี่ล็อตสองมาแล้วสกุชี่นะ
นมมันไม่มีคาราเมลไหม
ใครเนี่ยสกุชี่ล็อตใหม่มาอีกแล้วนะ แต่ว่าล็อตนี้อาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะ เพราะมันมันแมนไม่ slow ทุกชิ้นเลยอะ อันนี้เป็นของเรานะ อันนี้เราซื้อมา แต่กลิ่นหอม หอมหอมเหม็นเหม็นอะ ข้างบนไม่ค่อยหอมเหม็นเหม็นนิดนึง แต่ข้างล่างก็หอมนะ หอมเหมือนกินขนมปังนะ นี่ คะ ก็เราไปดูกันเลย มีแค่ห้าชิ้นนะ เพราะว่าเวลารับมาน้อยนะ มันไม่ค่อยดีอะก็เลยรับมาน้อยนะ แพ็กเกจก็ประมาณนี้เลย อันนี้ของหวานนะหวานเลือกเป็นของหวานเอง เป็นโดนัทนะคะ สีแดง ที่เลือกเป็นสีแดงเพราะว่ามันสีสดใสดีนะ มันสวย มันเงามาก มีตำหนิมาจากโรงงานด้วย โอเค เราไปดูของที่ขายกันเลย อย่างแรกนะคะ จะเป็นพวกเค้กละกันเนาะ <coughs> ไหนอ่ะ ไม่มีเค้กเหรอ อ๋อ <gasps> ตายแล้วเรารับเค้กมาแบบ สีเดียวกันนะคะ แต่คนละรสนะ ก็ครั้งแรกนะคะ จะเป็น เค้กแบบเป็นกลมๆนะคะ เค้กแบบอันนี้เหมือนเค้กจริงๆนะคะ เป็นเค้กกลมๆว้าย อ้าวขอโทษค่ะ เป็นเค้กอย่างนี้นะ กลมๆนะคะ แล้วก็มี ซอสราด ตรงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้นะคะ มันขาดแล้วมันก็เยิ้มๆนะ ก็ขอคนรับได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้ตำหนิเลยหรอก โรงงานเขาทำไม่ดีเองอะ แล้วก็มีพวงกุญแจนะคะ ถุงมันขาดอยู่แล้วนะ ขออภัยด้วยนะคะ มีป้ายนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรสสับปะรดนะ มีวิปครีม แล้วก็มีเนื้อสับปะรดนะ ขออนุญาตดมนิดนึงนะ อือหือ กลิ่นเค้กเหม็นมาก แต่ว่าหวานว่าเค้กน่ารักนะ เค้กน่ารักมาก ต่อไปก็จะเป็นเค้กสตรอเบอรี่อันนี้ เย้ เป็นเค้กรสอะไรไม่ทราบนะ แต่ตรงนี้มันมีสตรอเบอรี่แล้วก็มีพวกผัก ขนม เป็นเค้กรูปหัวใจนะคะ อันนี้หวาน ขอบอกไว้ก่อนนะ มันไม่เหมือนเค้กเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นรูปหัวใจ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้เหมือนนะ อันนี้นะคะก็เขียนว่าพวงกุญแจเค้กนะ แบบหนึ่ง นี่นะคะ เป็นพวงกุญแจเค้กอะไรต่างๆ น่ารักมากเลยนะคะ นิ่มๆนะ ต่อไปก็จะเป็น เออเดี๋ยวค่อยบอกราคานะคะ เออบอกเลยแล้วกันลืม อันนี้สามสิบบาทนะคะ อันนี้นะ อันนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่อันนี้น่ารักเลย อันนี้ก็กินรับไม่ได้นะคะ เหม็นมาก อันนี้ก็สามสิบนะ อันนี้ของเราเอง ต่อไปก็จะเป็นพวกโดนัทนะคะ สกุชี่ล็อตนี้มันมาน้อยมาก มาห้าชิ้น มันไม่ค่อยดีก็เลยรับมาน้อย นะโดนัทนะคะ โดนัทก็จะมีอันนี้ อันนี้แล้วก็ อันนี้นะ มีสามสีนะจ๊ะ โอนก่อนได้ก่อนซื้อก่อนได้ก่อนนะ ก็เรามาดูรายแรกกัน รายแรกก็จะเป็นอันนี้นะคะ เหมือนของเราเลย แต่อันนี้จะนิ่มกว่านะคะ คือที่จริงอ่ะเรากะว่าจะเอาอันนี้ คือเราจะเอาไหนก็ได้เพราะว่ามันสีแดงเหมือนกันใช่ปะ แล้วอันเนี้ยมันนิ่มกว่าเราก็เลยเอาไปขายดีกว่า อันนี้มันแข็งกว่าก็เลยเอาเป็นของเราเองนะคะ อันนี้นะมันของเราเลยแต่จะนิ่มกว่านะคะ ถ้ามีตำหนิตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะ คือมันมาจากโรงงานนะ ขอ ดมนิดนึงนะ คือทุกอันมันขาดอยู่แล้วอะเนี่ย อืม อันนี้กลิ่นเหมือนของเราแหละ โดนัทจะกลิ่นหอมนะคะ แต่ว่าเค้กน่ารักกว่านะ สืบ อ่ะ สีเหลืองค่ะจะเป็นประมาณนี้ อ่ะ สีแดงมันจะเป็น เอ่อ ช็อกโกแลตตรงนี้นะคะ แล้วก็มีซอสครีมนะ อุ้ย ขอโทษค่ะ มีป้ายเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ สีเหลืองนะ สีเหลืองก็จะเป็นคล้ายๆกับสีแดงนะคะ แต่ว่ามันจะเล็กกว่าแล้วมันก็ เอ้ยไม่ใช่ สีเหลืองตรงนี้จะเป็นโดนัทนะคะ แล้วก็มีตกแต่งนะ แล้วก็มี วานิลาหรือซอสโรยนะ สีเหลืองค่ะอยู่ที่ราคาสามสิบบาทเหมือนกันนะ เออ พวกโดนัททุกอย่างที่หวานเอามาแล้วเนี้ยสามสิบหมดเลย แล้วที่แล้วก็สามสิบ สีสุดท้าย สีนี้ ลายหนึ่งก็จะไม่เหมือนกันนะคะ มีสีฟ้าด้วยแต่ว่าสีฟ้ามันไม่ได้เอามานะจ๊ะ เอ่อ รับมาแค่นี้ก่อน หืม สีนี้ ก็กลิ่นหอมๆนะ โอเค อุ้ยแป๊บนึงนะคะ ของเรานะ อันนี้ของเรา รู้สึกว่าของเราจะถุงขาดที่สุดแล้ว หนักมาก สีเขียวนะจ๊ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็ราดซอสวานิลานะ ขออนุญาตดมนะ มันขาดมาเลยวะอันนี้ก็หอมหอมมาก กินเหมือนกันนะคะ สามชิ้นนะ นี่ โอเคของขายรับมาแค่ห้าชิ้นนะคะ ชิ้นละสามสิบบาทนะ เดี๋ยวให้ดูใหม่ทีละชิ้นก็จะมีเค้กแบบนี้นะคะ เป็นหัวใจนะ แล้วก็จะมีเค้กแบบนี้เป็นวงกลมธรรมดา เป็นสับปะรด แล้วก็เป็นโดนัทสีเหลือง แล้วก็ลายตามนี้ แล้วก็มีโดนัทสีแดงลายตามนี้ ก็โดนัทสีเขียวนะคะ ลายตามนี้ โอเค ชิ้นละสามสิบบาทหมดเลยนะ แป๊บหนึ่ง ฮะ แป๊บหนึ่ง อะไรของเราอ่ะ อันไหนของเรา อ๋อ อัน อันนี้ของขายนะคะลืม ดูเนื้อได้นะคะ นี่ โอเค ชิ้นละสามสิบนะ โอเค ที่หวานบอกว่าจะไปรับกุชชี่รับมาแล้วนะคะ ถุงนี้นะ <coughs> โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวของเราให้ดู โอ้ มารีวิวของเราให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะ คลิปนี้นานไม่เป็นไรนะ ที่จริงอ่ะหวานถ่ายวิดีโอพาไปซื้อสกุชชี่แล้วดีกว่า แต่ว่า พอดีว่ามันเห็นป้ายร้านนะคะ ก็เลยไม่เอา ยังไงมันก็ไม่อยากให้เห็นหรอก เพราะว่ามันเป็นร้านที่หวานไปรับนะคะ ที่จริงหวานก็ไม่อยากถ่ายด้วยซ้ำนะ โอเคของเรามันจะแข็งนะคะ เฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่า อย่า อย่าทำให้คลิปฉันพัง ก็จะเป็นสีแดงสดนะ สีสวยมาก ก็มีตรงนี้ค่ะ แข็งๆนะ ตรงนี้ก็แข็งๆ ตรงนี้ของมันเป็นตำหนิมา มันย้อย ก็มีราดซอสสีขาวนะ เนื้อแน่นนะคะ แน่นๆ แข็งๆ ของหวานนะนะ นี่ดู เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นบ้ามาสโล ตกซอสราดอะมันนิดนึงอะ ที่จริงมันไม่สโลนะคะ แต่ซอสราดมันทำให้สโลเฉยๆนะ เอ้ย แต่ตรงแยมสีแดงๆเนี่ย มันทำให้สกุชี่สโล แต่ตรงอื่นก็ไม่สโลนะ โอเคชิ้นละสามสิบ ตรงนี้ อ๋อหอม ตรงนี้ ตรงนี้ก็หอมแต่จะเหม็นกว่านิดหน่อยนะ โอเคก็สกุชี่เท่ามีเท่านี้นะคะ สกุชี่หวานเพิ่มมาหนึ่งชิ้นเป็น สามสิบสองชิ้นใช่ปะอืม ใช่ โอเค คลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไม่แน่อาจจะเหลือแค่ สามสิบเอ็ด ชิ้นก็ได้เพราะว่า อีกชิ้นหนึ่งมันหายไปไหนไม่รู้ โอเค เดี๋ยวแยกไว้ชึบโอเค อย่าลืมนะคะนี่ สามสิบ บาทนะ โอเค คลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ยังไม่กดอีก กดเลย กดเลย เฮ้ย ไม่ได้ ต้องกดข้างล่างนะคะ อย่าไปกดข้างบน กดตรงสัญลักษณ์ที่มีรูปบอนะคะ กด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  ถ้าครบแบบเป็นร้อย subscribe นะคะ วันจะแจกให้เพื่อนๆทุกคน ไม่ใช่แค่ที่โรงเรียนนะคะ ถ้าครบร้อย sub วันจะแจกทุกคนเลย โอเค คลิปนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ